สวัสดีค่ะ ท่านที่ติดตามช่องป้านุชพาไปดูนะคะ วันนี้จะเป็นตอนที่ธรรมะพาทัวร์ค่ะ มาทัวร์ที่วัดทุ่งสมอตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ในโบสถ์วัดทุ่งสมอนะคะ เป็นสถานที่เคารพนับถือศรัทธาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเรานะคะชุมชน บ้านทุ่งสมอกับหลวงพ่อเทพมงคลนะคะที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้นะคะ มีอะไรมากมายนะคะที่วัดทุ่งสมอของเราตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเน้นนะคะว่าเราอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จะพาไปชมเยอะแยะมากมายหลายสิ่งอย่างในวัดทุ่งสมอนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ประวัติวัดทุ่งสมอ วัดทุ่งสมอเป็นวัดโบราณเล่าขานสืบต่อกันมาว่า สร้างขึ้นโดยชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณบ้านทุ่งสมอในปัจจุบัน เพื่อความสะดวกในการประกอบศาสนกิจบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่างๆของหมู่บ้าน ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างโบสถ์ขึ้นมา ประมาณปลายกรุงศรีอยุธยาถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์หรือประมาณ 300 กว่าปีก่อน จากการตรวจสอบอิฐซึ่งใช้ก่อสร้างโบสถ์พบว่ามีอายุอยู่ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ส่วนกระเบื้องมุงหลังคาเป็นศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่เป็นเช่นนี้คงเป็นเพราะว่าการสร้างโบสถ์ในสมัยก่อนใช้เวลาก่อสร้างยาวนาน และยากลำบากในการจัดหาทุนในการก่อสร้างกว่าจะสำเร็จ โบสถ์หลังนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของวัดใกล้สระน้ำ รอบกำแพงแก้วจะมีไม้หอมเช่น พิกุล แก้ว อินจันทร์ปลูกไว้โดยรอบ พระประธานซึ่งประดิษฐานในโบสถ์ชาวบ้านขนานนามว่า หลวงพ่อในโบสถ์หรือหลวงพ่อเทพมงคล เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านตลอดมา ต่อมาโบสถ์หลังนี้ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้ง เริ่มตั้งแต่พระอาจารย์จันทร์เป็นเจ้าอาวาสวัด ได้มีการบูรณะวัดให้ดีขึ้น ต่อจากพระอาจารย์จันทร์มรณภาพแล้ว พระอาจารย์รอด หลวงปู่ของหลวงพ่อดี เป็นสมภารวัดทุ่งสมอ เมื่อปีพุทธศักราช 2399 ถึง 2439 ต่อมาทายกนิมนต์พระปลัดทามาจากวัดหนองขาวให้มาเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช 2439 พระปลัดทาท่านมีความรู้ในด้านช่าง ได้ปรับปรุงซ่อมแซมวัดทุ่งสมอ ซึ่งนับเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ และในปีพุทธศักราช 2467 พระปลัดทาเจ้าอาวาสถึงแก่มรณภาพ ท่านพระครูสารโสพลกับพระครูอดุลสมณกิจ พร้อมด้วยทายกได้พร้อมใจกันตั้ง พระปลัดหรุงคงคะสุวรรณนามเดิม หรุงรุ่งเช้า เป็นเจ้าอาวาสและได้เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 ตั้งโดยพระวิสุทธรังสี วัดชัยชุมพลชนะสงครามเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะแขวงบ้านทวนในวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 แต่งตั้งโดยพระธรรมปิฎกวัดพระเชตุพนเจ้าคณะมณฑลราชบุรี ในสมัยนั้น พระปลัดหรุงปกครองพระสงฆ์ให้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยเป็นอย่างมาก มีการเปลี่ยนแปลงการห่มผ้า ตลอดจนปรับปรุงกุฏิให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยพระครูอดุลสมณกิจหลวงพ่อดี ช่วยวางแผนผังกุฏิเสียใหม่ พร้อมทั้งได้มีการสร้างกุฏิใหม่ขึ้นหลายหลัง โดยมีขุนสิทธิสรเวช สุดสิทธิสร หมอประจำตำบลเป็นประธานในการบูรณะและก่อสร้างในครั้งนั้น จนถึงพุทธศักราช 2479 พระปลัดหรุงคงคะสุวรรณถึงแก่มรณภาพ ได้มีการแต่งตั้งพระอธิการอินกันตาจาโร รองเจ้าอาวาสวัดทุ่งสมอเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสมอ เมื่อพุทธศักราช 2479 จนถึงพุทธศักราช 2488 พระอธิการอินกันตาจาโรได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสมอ ได้มีการแต่งตั้ง พระอาจารย์หุนปะทีโปเป็นเจ้าอาวาสเมื่อพุทธศักราช 2488 จนถึงพุทธศักราช 2493 พระอธิการหุนปะทีโปได้ลาออกจากการเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสมอเมื่อพุทธศักราช 2493 ได้มีการแต่งตั้งพระครูวิบูลย์ธรรมประภาส พระอธิการเบี่ยงในขณะนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งสมอ ท่านได้อบรมสั่งสอนให้พระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย อบรมศีลธรรมให้แก่ประชาชน จนถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 พระครูวิบูลย์ธรรมประภาสมรณภาพ และได้มีการแต่งตั้งพระครูวรธรรมประภาสเป็นเจ้าอาวาสเมื่อพุทธศักราช 2543 จนถึงปัจจุบัน
ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะ ได้พาทัวร์พาชมในอาณาเขตบริเวณ วัดทุ่งสมอตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนกาญจนบุรีนะคะ ระยะเวลาอันยาวนานของหลวงพ่อในแต่ละรูปนะคะที่ท่านได้ มาอยู่ที่นี่นะคะ รวมไปถึง ในโบสถ์แห่งนี้กับหลวงพ่อเทพมงคลนะคะเดี๋ยวคงจะได้รับทราบประวัติอันยาวนานที่มาที่ไป แล้วก็อาณาเขตบริเวณต่างๆสัปปายะทีเดียวนะคะสำหรับวัดทุ่งสมออำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี ในคราวหน้าเราจะเจาะลึกลงไปให้ท่านได้รับทราบที่มาที่ไปประวัติความเป็นมาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเป็นกำลังใจนะคะสำหรับผู้ดำเนินรายการในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ โอกาสหน้าเรามาเจอแล้วก็ให้กำลังใจกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ